สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬามีกิจกรรมที่ส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยในช่วง low season แบบนี้นะครับเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับประเทศภายใต้นโยบาย Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 นั่นก็คือการแข่งขันเรือใบ samui regatta ครั้งที่ 22 นั่นเอง โดยงานนี้ก็มีนักกีฬาและทีมงานจากทั่วโลกเข้าร่วมนับร้อยชีวิตจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-30 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ หาดเฉวง ท่ามกลางท้องทะเลที่สวยงามของเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการแข่งขันเรือใบขนาดใหญ่ ที่มีนักกีฬาชื่อดังจากทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขันกันอย่างคับคั่ง และในพิธีเปิดงานณโรงแรมโนราบีชรีสอร์ทแอนด์สปาเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับเกียรติจากนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และโฆษกกระทรวงมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือใบนานาชาติ samui regatta 2025 ครั้งที่ 22 ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี และได้รับเกียรติจากนายนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนักกีฬาจากนานาประเทศ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอย่างคับคั่งวันนี้เราไปฟังคำให้สัมภาษณ์จากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี และผู้สนับสนุนการแข่งขัน พร้อมทั้งนักกีฬาต่างชาติที่เข้าร่วมในครั้งนี้กันเลยครับ
ครับนี่ก็เราอยู่ที่หาดเฉวงนะครับเกาะสมุยนะครับก็เป็นการจัดเรือนานาชาตินะครับครั้งที่ 22 แล้วของรีกาต้านะครับถือว่าเป็นงานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับแล้วก็ในทุกๆ ครั้งก็จัดได้อย่างดีนะครับแล้วก็กระแสตอบรับจากนักล่องเรือนะครับจากทั่วโลกก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ ให้เป็นที่หมุดหมายของตารางปฏิทินนะครับในทุกปีว่าต้องเดินทางมาที่นี่นะครับก็สามารถสร้างเม็ดเงินนะครับสร้างการกระจายรายได้นะครับที่สำคัญที่สุดคือสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น world class destination ในหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ มิติ ก็อย่างที่เราประกาศไปนะครับว่าปีนี้เราเป็น Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ ๆ นะครับตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ทั้ง 77 จังหวัดนะครับในส่วนของด้านกีฬาเราก็ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วก็มีกีฬามหกรรมกีฬาใหญ่ ๆ ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์นะครับใน 2 ขานี้เรากำลังขับเคลื่อนและผลักดันแล้วก็ motivate ให้เกิดกิจกรรมอย่างนี้นะครับทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองน่าเที่ยวทั้ง 77 จังหวัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเที่ยวไทยคนละครึ่งก็ดีนะครับการผลักดันในเรื่องของ charter flight ต่างๆ กับประเทศที่เป็น short haul หรือ long haul ครับสวัสดีครับ Here we in หาดเฉวงเกาะสมุย of Thailand, very beautiful beach and been in the big event for the 22 years already about the regatta sailor. So all kind of people that you love the sport like water, air or the on ground. So please come to Thailand. We have a lot of direction, a lot of activity for you guys, both sport and tourism. So please come to Thailand and you will love it for sure. Yeah.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของ samui regatta ครั้งที่ 22 นะครับ ปีนี้เป็นปีค่อนข้างพิเศษหน่อยนะครับ อากาศในสมุยในช่วงพฤษภาคมที่เขาบอกว่าเป็น low season เนี่ยวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แล้วเราทุกคนก็อิ่มเอิบไปกับความสวยงามของธรรมชาติของเกาะสมุยนะฮะปีนี้เรามีนักแล่นใบ กว่า 200 ท่านนะครับ แล้วก็รวม 12 ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยสนุกสนานแน่นอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ นะครับในการชมการแข่งขันเรือระดับโลกเนี่ยนะครับ ผมขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรม samui regatta เพื่อที่จะโปรโมทเกาะสมุยในช่วง low season ในช่วง green season ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบอยู่นะครับว่านักท่องเที่ยวเราไม่ได้ตามเป้า ครั้งนี้เนี่ย samui regatta ก็พยายามที่จะดึงนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ติดตามเข้ามา เราคาดว่านะครับว่าเราจะสามารถที่จะนำเงินตราเข้าเกาะสมุยประมาณ 50 ล้านบาท แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเดินทางเข้ามาชม แล้วก็เดินทางเข้ามาแข่งขันอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ว่ามี 200 คนรวมทั้งผู้ติดตามด้วยก็ประมาณ 500 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คึกคักอีกครั้งหนึ่งของเกาะสมุยครับ จริงๆ แล้วเกาะสมุยเนี่ยเราพยายามที่จะโปรโมทให้เที่ยวกันได้ทั้งปี เพราะว่า บรรยากาศความเป็นเกาะเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนมอนซูนนะครับ ในลักษณะที่ฝนตกหนักๆในช่วงอันดามันหรือกรุงเทพเนี่ยครับเกาะสมุยจะรอดพ้นจาก ในช่วงนี้ เพราะว่า มรสุมของเกาะสมุยเนี่ยจะแตกต่างกับฝั่งอันดามันนะครับก็จะมาเข้าเดือนประมาณ October แล้วก็ November เพราะฉะนั้นเนี่ยสมุยเนี่ยพฤษภาเนี่ย มิถุนากรกฎาใครๆก็นึกว่าจะเป็น low season แต่จริงๆแล้วอากาศดีมากครับ ผมจึงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้อง แล้วก็ท่านนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ เดินทางเข้ามาเที่ยวสมุยในช่วงนี้ 1 ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผล เครื่องบินก็มีที่นั่งพอเพียงที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ถ้าเราอยากจะเที่ยวทะเล ฝั่งอันดามันเนี่ยในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็เป็น high season ฝั่งเราเนี่ยในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเราก็เป็น low season เป็น high season เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนสามารถที่จะเลือกมาเที่ยวตามฤดูกาลของแต่ละฝั่งไม่ว่าจะเป็นอันดามันหรืออ่าวไทยครับ เข้าใจว่าเราจะมีงานใหญ่งานนึงคืองานพาย นะครับแล้วก็เราจะมีกิจกรรมเราอาจจะออกไปทำรถโชว์กันนะครับส่วน ตอนนี้นะครับเกาะสมุยเนี่ยเป็นเกาะแห่งคอนเสิร์ตนะครับมีคอนเสิร์ตมาลงเพราะมีบาร์ผับที่เปิดชอบนำคอนเสิร์ตระดับประเทศเนี่ยเข้ามานะครับรวมถึง music แจ๊สนะครับหรือว่าเทศกาลดนตรีต่างๆที่เข้ามาในเกาะสมุยผมอยากให้เกาะสมุยเนี่ยเป็นเกาะแห่งความสุขครับ ผมอยากให้เกาะสมุยเนี่ยมีหลากหลายในมิติของการท่องเที่ยว ตอนกลางวันก็สามารถเดินทางที่จะออกไปเที่ยวทะเลอย่างปลอดภัยเพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมมันไม่แรงนะครับตอนกลางคืนก็มาสนุกสนานแล้วก็มาดื่มด่ำกับความเขาเรียกอะไรฮะความบันเทิงที่ค่อนข้างที่จะ มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เฉวงก็ดีหรือ Fisherman Village นะครับเพราะตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งหมด เขา เที่ยวสมุยแบบทั้งวันตั้งแต่เช้า ยันรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งครับเพราะนั้นเนี่ยมาสมุยแล้วรับรองครับทุกคนจะมีแต่ความสุขสามารถที่จะลิ้มรสกับอาหารก็ดีลิ้มรสกับธรรมชาติแล้วก็แน่นอนครับมีความสุขในช่วงยามเย็นแล้วก็ปาร์ตี้ตอนกลางคืนครับ It's such a wonderful times here in Samui that we have 20 seconds Samui Regatta. I would like to invite all of you who interest or who like to see the yacht or a regatta. So Samui Regatta is one of the trademark of the regatta in the world. So we have every year Cinnamon Rolls on 20. This is the 22nd. We would like to show everyone that Samui can be tourist since the morning until the whole days, until the night time. We have several islands. We have Interest Island. We have a lot of Marine Island. So, and then we have a lot of restaurant and variety of restaurant and bar. So please welcome. You will see all day long tourists in Samui.
Hello, my name is Terry Foster. I'm the skipper of Iolanthe and the owner of Tenacious, who I've lent to my friend Steve McConaughey. This only 3 times, but I come to Samui many times for holiday. We live Sattahip, Chonburi, near Pattaya, but we love Samui. The people are so lovely, and Simon and his team always put on a brilliant regatta.
Number one is the people of Samui. They are kind and friendly, and they live in a holiday place, so they're happy nearly all the time. And it's a peaceful place to enjoy a holiday, let alone the beautiful sailing and the beaches and the restaurants and the food. We need more boats to come. This will make it like it used to be. In the old days, you had many, many boats. So if you're thinking about doing it, feel free to contact Simon James directly or contact me. And I can give you a link to my WhatsApp if you want. Oh, I race Raja Muda, I race King's Cup in Phuket, Raja Muda in Malaysia. Then I do Royal Langkawi Race Week as well. This is what I do in Asia. I still live in Australia sometimes and race there as well. Thank you. Enjoy. Coconut Cup.
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจและสร้างชื่อเสียงให้กับอุตสาหกรรมกีฬาเรือใบบ้านเราไม่น้อยเลยนะครับ ปีหน้าก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่าน เดินทางมาเยือนเกาะสมุย และมาชมการแข่งขันเรือใบ samui regatta กันนะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับกีฬามวยไทย ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับนักชกหนุ่มหล่อที่มีผู้ติดตามผลงานมากมาย เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์กันครับ
อัปเดตทุกเรื่องราว เกาะติดทุกสถานการณ์กับ NBT ติดตาม NBT ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok และ X แค่กดติดตามก็ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ NBT ที่เดียวครบทุกเรื่องราว ทุกที่ ทุกเวลา กดติดตาม NBT แล้วมาเชื่อมต่อทุกความเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องปริ้นนะครับหรือว่าเจ้าเสือใหญ่
ครับ
สอเดชพันธ์น้องปริ้นสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องปริ้นชื่อจริงชื่อ
ชื่อนายปิยชาติช่วงสุคนครับ
ปิยชาติช่วงสุคน
ครับผม
ปัจจุบันนี้อายุ
23 ปีครับ
23 ปีแล้วก็เป็นชาวจังหวัด
ครับผม กรุงเทพครับ
เป็นคนกรุงเทพเลยนะครับก็
ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยที่เป็นแฟนมวยไทยเนี่ยส่วนใหญ่นักมวยเนี่ยไม่อีสานก็ใต้
ครับใช่ครับ
นานๆทีจะได้เห็น
เด็กกรุงเทพ
เด็กกรุงเทพเป็นนักมวยแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นแถวหน้าของเมืองไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้อายุ23 ปี
ครับผม
คำว่าเจ้าเสือใหญ่ก็คือเรามาจากชุมชนเสือใหญ่
ใช่ครับมาจากชุมชนเสือใหญ่ครับในเป็นเด็กเด็กสลัมในซอยเสือใหญ่เนี่ยครับ
ก็เลย มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้อง4 คนครับ
4 คนมีใครเป็นนักกีฬามวยไทยบ้าง
ครับ ไม่มีเลยมีแต่มีเหมือนน้องคนเล็กก็เริ่มจะสนใจมวยครับ
น้องคนเล็กอายุเท่าไหร่
7 ขวบครับ
7 ขวบก็วัยกำลังดีนะ
6 ขวบ7 ขวบ
จุดเริ่มแรกที่
ครับ
น้องปริ้น
ครับ
ให้ความสนใจกีฬามวยไทยตอนนั้น
ครับ
อายุเท่าไหร่และสนใจได้ยังไง
ครับ ครับก็จุดเริ่มต้นของผมก็ประมาณอายุ7 ขวบครับก็จุดเริ่มต้นของผมก็คือ ผมไป ใช้ชีวิตตามภาษาเด็กเมื่อก่อนนะครับอยู่กับเพื่อนไปเล่นไปจะพารวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็ไปเล่นกันพอดีผมช่วงนั้นไปเล่นในมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับครับแล้วก็ไปเล่นกันทุกวันทุกวันละแล้วเราก็ สะดุดตากับกีฬามวยไทยครับในมหาลัยจะมียิมครับมีเขาซ้อมมวยกันครับครับในยิมก็ไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ สนใจครับเห็นแล้วก็สนใจเขาเตะกันเสียงดังครับ แบบเตะกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังครับน่าสนุกครับแล้วก็
น่าสนุก
อาศัยไปนั่งครับไปนั่งดูครับไปนั่งดูทุกวันทุกวันครับแล้วทีนี้ พี่ที่เขาซ้อมมวยครับเป็นอาจารย์เป็นอะไรที่เขาซ้อมมวยก็เห็นเรามานั่งดูทุกวันครับก็เลย ชวนครับชวนให้เรามาลองใส่นวมดูครับลองใส่นวมลองเข้าไปเตะกระสอบเล่นดูครับ ก็เริ่มไปทุกวันทุกวันแล้วก็เริ่มชอบครับ ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นนักมวย
ครับ พ่อแม่ไม่เคยเป็น
ก็คือในครอบครัวไม่มีเลย
นักมวยครับ ไม่มีครับ
ก็มีเราเพราะเราไปเห็น
ครับไปเห็นใช่ก็เลยสนใจครับ
เราจึงเกิดความสนใจ พอเข้าไปสวมนวมไปซ้อมเตะซ้อมต่อย
ครับ
จุดเริ่มต้นในการเป็นนักกีฬาอาชีพนักกีฬามวยไทยอาชีพเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
มันมาตอนไหนแล้วก็เหตุการณ์ไหนการแข่งขันครั้งไหน
ครับอ๋อ ครับผมก็จุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเข้าไปซ้อมครับก็ เข้าไปซ้อมไปเล่นทุกวันครับได้ ซ้อมได้ประมาณ อาทิตย์เดียวเองครับ
อ๋ออาทิตย์เดียวเองเหรอ
อาทิตย์เดียวครับเพิ่งเล่นเตะกระสอบอะไรเล่นไม่ได้จริงจังอะไรครับแล้วทีนี้ โค้ชครับเขาบอกว่า จะมีงานประจำปีครับที่ ท่าน้ำนนท์ ครับก็เขาจะจัดเปรียบมวยครับเปรียบมวยใหม่ๆเด็กที่เพิ่งเริ่มชกมวยครับ ก็ลองมาคุยกับเราครับว่าเราสนใจไหมอะไรแบบเนี้ยครับเขาจะพาไปชก
ไฟท์ที่2พอชนะความรู้สึกของเราเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบคึกเลยครับแบบโอ้ยสนุกครับอยากต่อยอีกวันนั้นต่อยเสร็จก็แบบถ้ามีคู่ก็ให้ต่อยผมก็อยากต่อยอีกครับแบบสนุกครับ ก็เลยเริ่มจริงจังมาฝึกฝนจริงจังแล้วก็ได้ต่อยมาเรื่อยๆเลยครับ ใช่ครับ
มาอยู่กับครูเชษฐ์
ครับ
รองเชษฐ์ได้ยังไง
ครับก็ เริ่มต้นที่ได้อยู่กับ รองเชษฐ์ก็ น้าที่เขาเป็นครูมวยแบบไปจับเป้าอะไรในจังเกษมครับก็เขาเห็นเราไปซ้อมอะไรแบบนี้ครับแล้วก็น้าเขารู้จักกับพ่อผมด้วยครับก็เข้าไปคุยกับพ่อผมครับว่า
ครับ
จะเข้าไปคุยจริงจังครับแล้วให้ผมมาเป็นนักมวยจริงจังแล้วก็ได้ไปคุยกับ รองเชษฐ์ครับก็ไปคุยที่สน.พหลนะครับเข้าไปขอในสน.เลยครับ ครับก็เข้าไปบอกว่าผมอยากเป็นนักมวยครับก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณจะ8 ขวบแล้วครับ 8 ขวบใช่ครับ
อ๋อก็คือเริ่มมาได้ประมาณไม่ถึงปีเกือบปีก็เลยแบบเอ้ยจริงจังแล้วไปหารองเชษฐ์เลย
เกือบปีครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ไปคุยจริงจังครับแล้วก็
แกพิจารณาอยู่นานไหม
ไม่ครับก็ เขาก็ตกลงแล้วก็ถามผมว่าสู้ไหมแบบ ต่อยจะสู้จริงไหมอะไรแบบนี้ครับผมก็บอกว่าผมสู้ครับแล้วทีนี้ท่านรองก็บอกว่าไหนกัดมวยให้ดูหน่อยผมก็กัดมวยให้ดูเลย ครับแล้วก็ตกลงครับว่าเดี๋ยว ให้มาอยู่กับรองเชษฐ์ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้อยู่กับรองเชษฐ์เลยครับ
ชีวิตในการก้าวเข้ามาสู่ ค่ายมวยแล้วนี่คือค่ายที่หัวหน้าค่ายเพิ่งได้รางวัลหัวหน้าค่ายดีเด่นด้วยนะเมื่อวันมวยไทยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
ระบบระเบียบ
ครับ
การตารางชีวิต
ครับ
มันเป็นยังไง
ก็ ตั้งแต่หลังวันนั้นที่ขอมาอยู่กับรองเชษฐ์ครับก็เป็นนักมวยของรองเชษฐ์เต็มตัวครับแล้วก็ เราก็ได้เข้าไป อยู่ในค่ายลูกบ้านใหญ่ครับรองเชษฐ์ก็พาเราไปฝากที่ค่ายเพราะว่าตอนนั้น รองเชษฐ์ยังไม่มีค่ายเป็นของตัวเองครับก็ไปฝากอยู่ที่ค่ายมวยลูกบ้านใหญ่ครับไปอยู่ช่วงแรกๆก็ อยู่ที่ค่ายใหญ่จริงๆครับแบบไปใช้ชีวิตในค่ายมวยจริงๆครับ ก็กลัวครับพอเห็นซ้อมเห็นเขาซ้อมกันแล้วก็แบบ ก็ชีวิตนักมวยพี่น้องในค่ายก็แบบ เหมือนนักมวยเขาจะหยอกเล่นกันปกติครับแต่บางทีผมก็โดนครับโดนหยอกโดนแกล้งเขาก็เล่นกันครับตามภาษาพี่น้องครับแต่เราก็แบบโหต้องเล่นกันแบบหยอกแรงขนาดนี้เลยแบบผมก็ร้องไห้บ่อยเลยครับช่วงนั้นก็
แรง
เคยหนีกลับบ้านครั้งหนึ่งด้วยครับ แบบอยากกลับแล้วแบบกลัวครับแบบเขาเล่นกันแบบน่ากลัวครับ
ไม่อยู่แล้ว
แบบเล่นกันแรงหน่อยครับก็เรายังไม่เข้าใจด้วย
พี่ในค่ายลูกบอลใหญ่ก็มีคนดังๆหลายคนนะ
ครับ เยอะมากครับช่วงนั้นนักมวยเยอะมากครับ
เยอะมาก พี่คนไหนที่เราสนิทด้วยแล้วเขาก็คอยบอกคอยสอนเรา
ครับ ครับ ก็จะเป็น พวกพี่ๆในค่ายเมื่อก่อนก็มีพวก พี่แสนพลพวก พี่นรสิงห์พี่จอมกิติอะไรพวกนี้ครับก็เขาจะช่วยสอนช่วยอะไรตลอดครับแต่ว่า ก็มีหยอกล้อเล่นกันบ้างก็ตามภาษาแบบเราเป็นน้องใหม่ครับก็ยังไม่เป็นมวยก็พี่เขาก็ให้เตะกระสอบให้อะไรแบบนี้บางทีเขาก็หยอกแกล้งให้เราเตะทีนึง1,000ให้ยืนเตะอยู่งั้นนะครับผมว่าโอ้โหจะเตะอะไรนักหนา ก็ให้ผมเตะเป็นพันเลยครับเตะพอผมเหนื่อยก็ไม่ได้ตีตูดอีก <laughs> ใช่ครับก็ ให้เราเตะให้เราต่อยงั้นครับแต่ก็สนุกครับก็สนุกดีครับ
ในนามนักมวยมีสังกัดค่ายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ขึ้นชก ไฟแรก
ครับ
ตอนไหน
ก็ไปอยู่ที่ค่ายลูกมันใหญ่ได้ประมาณเป็นเดือนอยู่ครับแล้วก็ได้ไปต่อยงานวัดอะไรก็หลายหลายไฟต์ครับ30-40ไฟต์แล้วก็ได้มาเข้ารายการใหญ่จริงๆในกรุงเทพครับก็ได้มาต่อยเวทีลุมพินีครับ
โอ้ลุมพินีเลยเหรอตอนนั้นอายุเท่าไหร่ลุมพินีขึ้นลุมพินี
ใช่ครับก็ ประมาณ10นิดๆครับ
โอ้ไม่
เมื่อก่อน
ยังเป็นเด็กชายอยู่ป่ะตอนนั้น
ก็ใช่ครับยังเป็นเด็กชายครับ
โอ้ เวทีลุมพินีนี่คือเวทีเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ราชดำเนินลุมพินีเนี่ยคือ
ครับ ใช่ครับก็ เวทีใหญ่เวทีใหญ่ครับใช่ครับ
สิ่งที่คนทั่วโลกคิดถึงเวทีมวยมาตรฐานนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ความตื่นเต้นความรู้สึกตอนนั้น
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยครับว่าเราได้มาต่อยเวทีมาตรฐานแบบเวทีลุมพินีเวทีใหญ่มากครับ แบบก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็แบบ มีกำลังใจแล้วก็ดีใจในตัวเองครับว่าเราก็แบบโหตั้งใจอะไรแบบซ้อมมาอยู่ได้ขนาดนี้เราได้มาต่อยขนาดนี้ก็แบบภูมิใจในตัวเองครับ
ขึ้นลุมพินีครั้งแรก
ครับ
ผลชกเลย
ก็ช่วงนั้นอยู่มาต่อยแรกๆก็ชนะครับชนะบ่อยมากประมาณ30กว่าโลครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้นน้ำหนัก ก็คือเขาเรียกเป็นปอนด์ป่ะเท่าไหร่นะ
ใช่ 30กิโลยังไม่ถึง100ปอนด์นะครับใช่ครับ
อ๋อไม่ถึง100 ปอนด์ยังเป็นเล็กอยู่นะ
ครับยังเป็นช่างไม่กิโลชนะครับชนะ
ก็ชนะด้วย ก็เกิดความมั่นใจ
ใช่ครับก็ชนะแล้วก็ชนะหลายไฟต์อยู่ครับแล้วก็ได้ไป มีโอกาสชิงแชมป์ครับ32กิโลครับที่เวทีรังสิตเวทีมวยรังสิต ครับก็ไปชกเวทีมวยรังสิตไฟต์นั้นชนะด้วยครับแล้วก็ได้เข็มขัดมาเส้นหนึ่งครับใช่เข็มขัดแรกครับ
เข็มขัดแรกในชีวิต มาจากเวทีมวยรังสิต
ใช่ครับเวทีรังสิต
ตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นก็คือว่ายิ่งไปกันใหญ่แล้วนะครับเด็กชายนั่นนะแล้วได้เข็มขัดเวทีมวยรังสิตเนี่ยเวทีมวยรังสิตก็ไม่ใช่ธรรมดานะก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ 32 กิโลใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เข็มขัดด้วยครับ ใช่ครับเวทีมาตรฐานครับใช่
เวทีมาตรฐานในเขตเมืองหลวงอะแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าใช่แล้วนี่คือ
ใช่ครับ
พ่อแม่พอได้เข็มขัดแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ พ่อแม่ไปเชียร์ด้วยครับ
เอาเหรอ
ครับก็พ่อก็ภูมิใจครับดีใจมากแต่แม่ก็ไปเชียร์ก็เห็นผมโดนต่อยโดนอะไรก็ร้องไห้ตลอดครับ
ใช่สงสารลูก
แบบ มาแบบคุยกับผมอะไรครับแบบเมื่อไหร่จะเลิกอะไรแบบนี้
อ๋อยังอยากให้เลิกอยู่
ใช่ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นครับ
ก็ธรรมดาแล้วนะแม่เราเป็นลูกชายคนโตด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ผมก็รับสัมภาษณ์นักมวยไทยรุ่นเก่าๆรุ่นพี่ๆมาหลายคนนั่นแหละก็คือส่วนใหญ่ก็ยังแบบอยากให้อนุรักษ์ในเรื่องมวยห้ายกไว้เพราะว่า
ครับ ครับ ครับครับใช่ครับ
ถึงใครจะมองว่ามันแบบดูเชื่องช้ายืดเยื้อน่าเบื่อก็ตามแต่ว่า
ครับครับ ครับ
มันมีการวางแผน
ใช่ครับ
ยกหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเราจะยังไงใช่ไหม
สองสามใช่ครับ ใช่ต้องวางแผนตลอดแก้เกมตลอดใช่ครับ
เพราะว่ามันใช้แรงเยอะ ระยะเวลามันนาน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่า น้องปริ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสจากหลายๆรายการโดยเฉพาะรายการวันที่กำลังมีกระแสดีตอนนี้
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
นักมวยที่เราชื่นชอบรุ่นพี่รุ่นพ่อก็ได้ที่เราชื่นชอบเห็นเป็นแบบอย่างเนี่ยเราชอบใคร
ครับ ครับ ครับถ้าเป็น มวยเมื่อก่อนนะครับมวยรุ่นพี่สมัยก่อนผมชอบพี่แสนชัยอะครับเป็นมวยที่ IQ มวยดีมากครับการออกอาวุธสวยงามแล้วแบบ การแก้เกมอะไรแบบพี่เขาชกฉลาดมากแล้วก็ฝีมือมากครับครับชอบมากครับ
แล้วในรุ่นปัจจุบันนี้ล่ะชอบใคร
ครับ ถ้าปัจจุบันนี้ในกติกา ที่มวยที่ชกอยู่ตอนนี้มวยวันก็ผมชอบไปที่พี่รถถังครับ
รถถัง
ครับพี่รถถัง
เราเพิ่งเจอกันที่พารากอนนะ
ใช่ครับก็พี่เขา มี character ในตัวเองครับแบบชกบู๊สนุกแบบกล้าแลกกล้าบวกเลยครับ
ครูเชษฐ์เพิ่งจะได้รางวัลหัวหน้าค่ายมวยดีเด่นประจำปี 67เราบอกหน่อยว่าครูเชษฐ์เนี่ยสมกับที่แกได้รางวัลเกียรติยศนี้ไหม
ครับ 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 ครับผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วครับเพราะว่า ลูกพี่จะดูแลนักมวยทุกๆคนในค่ายแบบ ดูแลเหมือนกันครับไม่มีใครอันนี้ดังกว่าต้องดูแลดีอะไรแบบนี้ไม่ครับนี้เด็กต่อยงานวัดค่าตัว100 200อะไรลูกพี่ก็ดูแลเหมือนกันหมดครับใช้มาตรฐานเดียวกันหมดแบบ ไปเชียร์ไม่ว่าจะต่างจังหวัดอะไรเด็กค่าตัว200-300อะไรอย่างเงี้ยครับก็ลูกพี่ไปหมดครับ แบบก็ลูกพี่ดูแลอะไรแบบช่วยเหลือ ทุกคนในค่ายดูแลเป็นอย่างดีแล้วผมคิดว่า ลูกพี่แบบสุดยอดครับแบบสุดยอดมากครับ
ตอนนี้เราก็เป็นไอดอลของเด็กๆเยาวชนในชุมชนละแวกนี้ด้วย
ครับ ครับครับ
มีใครที่แบบเดินตามรอยเรามาลองจับมาลองสัมผัสมาลองฝึกซ้อมไหม
ครับ ครับ ครับก็ตอนนี้เด็กในชุมชนก็มีอยู่3คนครับในค่ายก็เห็นผมชกอะไรแบบนี้ครับก็เป็นเด็ก ที่แถวบ้านเหมือนกันครับเป็นคนรู้จักอะไรแบบนี้ด้วยครับก็เขาก็เอาลูกเอาอะไรมาฝากเอาน้องมาฝากไว้กับผมก็มาเรียนมวยอยู่ที่ค่ายนี้ก็มี3คนครับ ใช่ครับ
ที่เนี่ยชาวต่างชาติเยอะมาก
ครับ
เวลาชาวต่างชาติที่เขามาลองฝึกซ้อมลองเรียนลองเล่นกีฬามวยไทยเนี่ย
ครับ
จุดประสงค์หรือความต้องการของเขาเนี่ย
ครับ
เขาเคยเล่าอะไรให้เราฟังบ้างว่าทำไมเขาถึงมาชอบมวยไทย
ครับ ครับก็ เคยถามเพื่อนๆฝรั่งอยู่ครับเขาบอกว่า บ้านเขาไม่มีครับบ้านเขาไม่มีกติกาการชกอะไรแบบนี้ไม่มีเลยครับก็เขาต้องบ้านเขาต้องรออายุต้องผ่านอายุ18ปี20ปีอะไรถึงจะได้ชกมวยได้ครับแต่บ้านเราก็คือแบบชกได้ตั้งแต่เด็กครับก็เขาก็ชอบในศิลปะ มวยไทยแม่ไม้มวยไทยอะไรแบบเนี้ยครับเขาก็เลยมาซ้อมมาฝึกมวยไทยครับเขาบอกว่ามวยไทย สุดยอดแล้วเขาชอบมากครับเขาก็บอกแบบนี้ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับของนักมวยกรุงเทพนะ
ครับ ครับ ครับ
ในชีวิตการทำรายการกีฬาผมก็ไม่เคยเจอนะเจออีสานเจอใต้เจออย่างพวกพี่แซมสันพวกพี่วิรพลนะครับ
ครับ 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 ครับ
ทางปากใต้ก็พวกพี่ฮิปปี้สิงห์มณีอะไรเงี้ย
ครับ
นี่คนกรุงเทพแขกรับเชิญคนแรกที่
ครับ
ได้มานั่งคุยกัน
ครับ
และหน้าตาหล่อด้วยเคยมีความคิดไหมว่าเฮ้ยเราช่วงเป็นวัยรุ่นนะหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
คิดจะเลิกไหมแบบ
ก็เมื่อก่อนก็เคยมีครับเคยเลิกไปครั้งหนึ่งครับแต่เลิกได้ไม่ถึงเดือนหรอกครับก็ต้องกลับมาเพราะว่า
คิดถึงเหรอ
คิดถึงแล้วก็แบบคิดถึงบรรยากาศอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนั้นที่เลิกก็แบบ ลดน้ำหนักครับ
อืม
ลดน้ำหนัก6 กิโลครับ7 กิโล ก็ผมวันสุดท้ายครับผมลดไม่ลงครับเหลืออยู่โลกว่าครับ ก็วิ่งทั้งน้ำตาครับร้องใช่ครับ
มันก็ท้อแท้
แบบเหนื่อยยังไงก็ เราบอกว่าไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่ารายการเขาขึ้นมาแล้วครับแบบจะเสียรายการเขาครับก็ครั้งนั้น ลดไปลดจริงก็ลดไม่ลงครับแบบเราเหนื่อยเราร้องไห้อะไรแบบนี้ครับ แบบมันเหนื่อยมากครับแบบลดน้ำหนักวิ่ง7 กิโลครับ2 วัน ก็แบบมันลดไม่ทันครับลดไม่ลงก็ วันนั้น รายการก็ต้องยกเลิกครับแล้วก็เขารายการเขาต้องหาคู่ชกใหม่ครับ
เราก็รู้สึกผิด
ครับผมแบบรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจครับก็ขอพักครับ แบบเลิกไปประมาณเดือนกว่าๆครับก็กลับมาชกใหม่แล้วกลับมาแก้ไขปรับปรุงแล้วพัฒนาตัวเองใหม่ครับใช่ครับ
นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับนักมวยก็ต้องมีจุดนี้แหละเพราะว่าเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ เหนื่อยมากครับ
คือมันไม่สามารถกดรีโมท
ใช่
กดปุ่มได้นะ
ใช่ครับ
ในฐานะรุ่นพี่เราก็อยู่ในวงการมวยมาเป็น10
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
รุ่นน้องใหม่ๆที่จะเข้ามาถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะอยู่อย่างสง่างาม
ครับ ครับ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงน้องๆ
ครับก็ น้องๆที่อยากฝึกมวยนะครับผมคิดว่ากีฬามวยเขามีเสน่ห์ในตัวครับก็ มันอยู่ที่ใจเราด้วยครับแบบเราต้องฝึกซ้อมทุกวันครับแบบเวลากินเวลาเที่ยว แบบตามภาษา วัยรุ่นทั่วไปแบบเพื่อนๆอะไรแบบนี้เราก็ จะต้องตัดตรงนั้นทิ้งไปเลยครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเที่ยวไม่ได้มีเวลาไป กินเที่ยวสนุกเหมือนคนอื่นเขาครับก็ ในจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยครับแล้วก็ ผมคิดว่าต้องตั้งใจและพัฒนาตัวเองทุกๆวันเลยครับผมคิดว่าต้องพัฒนาไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งผมคิดว่าต้องพัฒนาทุกวันครับ ก็ ถ้าเราฝึกฝนพัฒนาตัวเองทุกๆวันผมคิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเก่งได้ครับ
โอเคครับก็
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างของเยาวชนที่ดีนะครับตั้งแต่เด็กมาเลยนะครับเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นตอนนี้นอกจากเป็นนักกีฬาแล้วก็อยู่ในฐานะผู้ที่สืบสาน
ครับ
มรดกศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกอาวุธ
ครับ
การประพฤติตัวนะครับก็มีชื่อเสียงยอมรับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ วันนี้รายการเส้นทางกีฬาก็ขออวยพรให้น้องปริ้นนะครับ
ครับ ครับครับผมครับ
ประสบความสำเร็จแล้วก็
ครับ
ก้าวหน้าไปเรื่อยๆไปสู่จุดสูงสุดที่ตัวเองคาดหวังไว้ขอบคุณครับ
ครับ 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 ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วครับผมและน้องปิ้นต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ